สวัสดีค่ะ พบกับ SeaSun Cooking Channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่ซันได้ลงคลิปวิธีการทำข้าวเปียกเส้นสดหรือเส้นก๋วยจั๊บญวนนะคะ ส่วนวันนี้จะมาชวนทำข้าวเปียกซี่โครงอ่อนและกระดูกเล้งค่ะ สูตรนี้นะคะน้ำซุปกลมกล่อมแล้วก็เครื่องแน่นถูกใจเพื่อนๆแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆตามไปรับชมวิธีทำกันได้เลยค่ะ อัตราส่วนผสมทั้งหมดนะคะ จะลงรายละเอียดไว้ให้ตรงช่องคำอธิบายใต้คลิปอีกครั้งหนึ่งค่ะ สิ่งแรกเลยนะคะ เรามาทำน้ำซุปกันก่อนค่ะ ตั้งหม้อเทน้ำเปล่าลงไป 3 ลิตรครึ่งค่ะ หอมใหญ่ 1 หัวหั่นเป็นชิ้นแล้วใส่ลงไปในน้ำซุปเลยค่ะ รากผักชีบุบค่ะ กระเทียมบุบค่ะ จะใช้เป็นกระเทียมจีนก็ได้กระเทียมไทยก็ได้นะคะ คนอร์ซุปก้อนรสหมูค่ะ พริกไทยขาวบุบค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำตาลกรวดค่ะ ถ้าไม่มีใช้น้ำตาลธรรมดาได้เลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยเกลือป่นค่ะ สุดท้ายนะคะจะเป็นซี่โครงอ่อนและกระดูกเล้งนะคะ รวมกันประมาณ 1 กิโลค่ะ ตักใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นปิดฝาแง้มๆไว้นะคะ เราจะตุ๋นด้วยไฟอ่อนอย่างน้อย 1 ชั่วโมงค่ะ ระหว่างที่ตุ๋นนะคะ ให้คอยหมั่นช้อนฟองคราบเลือดแล้วก็ไขมันที่ออกมาจากกระดูกหมูออกไปด้วยนะคะ น้ำซุปเขาจะได้ใสแล้วก็ไม่คาวค่ะ ระหว่างที่รอเคี่ยวกระดูกหมูให้เปื่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนประกอบอื่นๆกันค่ะ ตั้งกระทะสำหรับผัดพริกเผาค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไป 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยพริกป่น 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าพริกจะหอมนะคะ จากนั้นก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ จากนั้นก็มาหั่นหมูยอกันนะคะ หมูยอสดนี้ก็ทำขึ้นมาเองค่ะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะคะ จะทำสวยๆลงคลิปให้ทุกคนได้ชมสูตรกันค่ะ อันดับต่อไปที่ขาดไม่ได้นะคะ เราจะต้องมีไข่ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำไข่ลวกแบบไข่ออนเซ็นกันค่ะ ตั้งหม้อต้มน้ำให้เดือดนะคะ พอน้ำเดือดจัดให้ปิดแก๊สแล้วทิ้งไว้1นาทีค่อยหย่อนไข่ไก่ลงไปค่ะ เพราะถ้าหย่อนลงไปทันทีเนี่ยความร้อนอาจจะทำให้ไข่แตกได้ค่ะ จากนั้นก็แช่ไข่ทิ้งไว้ประมาณ 12 นาทีค่ะ พอครบ 12 นาทีนะคะ ตักขึ้นไปแช่ต่อในน้ำเย็นอีก 5 นาทีค่ะ ต่อไปก็เป็นผักชีซอยนะคะ ใครจะเพิ่มต้นหอมซอยด้วยก็ได้ไม่ว่ากันค่ะ ใส่ตามชอบได้เลยนะคะ น้ำซุปของเราก็เคี่ยวมาครบ1ชั่วโมงแล้วนะคะ เนื้อหมูกำลังเปื่อยพอดีเลยค่ะ ตักน้ำซุปแล้วก็ซี่โครงหมูแบ่งใส่หม้อเล็กนะคะ เพื่อที่จะต้มเส้นข้าวเปียกหรือเส้นก๋วยจั๊บญวนทีละชามค่ะ พอน้ำซุปเริ่มเดือดให้เตรียมใส่เส้นลงไปต้มเลยค่ะ แล้วถ้าใครไม่ชอบให้น้ำซุปข้นเหนียวจนเกินไปนะคะ ให้จุ่มเส้นข้าวเปียกลงไปล้างในน้ำเปล่าก่อน1รอบนะคะ เพื่อล้างเศษแป้งมันออกไปให้หมดค่ะ แต่โดยส่วนตัวถ้าทานเองซันจะไม่ล้างนะคะ เพราะว่าจะชอบน้ำซุปแบบข้นเหนียวหน่อยนะคะ ตามแบบฉบับของข้าวเปียกหรือก๋วยจั๊บญวนเขาจะต้องมีความข้นถึงจะอร่อยค่ะ ต้มไปเรื่อยๆจนกว่าเส้นเขาจะลอยขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็สังเกตว่าตัวแป้งเนี่ยจะมีความสุกใสนะคะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ตักใส่ชามนะคะ จากนั้นก็เตรียมใส่เครื่องเคียงแล้วก็เครื่องปรุงตามชอบได้เลยค่ะ มีหมูยอนะคะ หอมเจียวนะคะ อันนี้ไม่ได้ทำเองนะคะ ซื้อสำเร็จรูปมาเลยค่ะ พริกเผาค่ะ หรือใครจะใส่เป็นพริกป่นก็ได้นะคะ โรยหน้าด้วยผักชีค่ะ ไข่ออนเซ็นที่ทำไว้นะคะ โปะลงไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมชิมกันได้เลยค่ะ คลุกเคล้าเครื่องให้เข้ากันก่อนชิมนะคะ สูตรนี้เส้นเหนียวนุ่มกำลังพอดีนะคะ ส่วนน้ำซุปกลมกล่อมไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ อัตราส่วนทั้งหมดเดี๋ยวจะลงไว้ให้ตรงช่องคำอธิบายใต้คลิปอีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับวันนี้ซันต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ